นี่ครับดูบรรยากาศนะ ดูความธรรมชาตินะ ดูครับ นี่ถึงแล้วครับนั่นนะ
นั่นฉี่อะแทบซื้ออะ
ธรรมชาติสุดๆเลยอะเนี่ยได้ยินเสียงไหม
Mr. 4 to go.
แล้วขึ้นไปเลยนะ
อืม มีรถไหม
ไม่มีไปเลย โอ้โห
ไม่รู้เลย
เนี่ย
ปราสาทตั้งอยู่ยอดเขาน้อยก็อยู่
โบราณ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ไหนโม
ปราสาทเขาน้อย
จังหวัด
จังหวัดสระแก้ว
ก็ผ่านมาแถวนี้พอดีครับก็เลยลองขึ้นมาเที่ยวดูครับผมก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นปราสาทโบราณที่หนึ่งนะครับพอผมขึ้นมาครับก็จะเจอที่จอดรถตรงนี้นะครับมันเป็นทางขึ้นเนินนะครับไม่ชันนะครับไม่ชันนะประมาณ300เมตรขึ้นมาแล้วก็จะเจอวิวนี้เลยครับเนี่ยเป็นวิวสวยๆเลย นี่นะ ผมมาวันที่17 เมษายนนะครับเขาก็จะมีจุดบริการอยู่ข้างล่างด้วยนะ ดูครับบรรยากาศ แล้วก็มาตอน 3:40 ครับ อันนี้ก็เหมือนเราอยู่บนเขานะครับก็ถือว่าวันนี้โชคดีนะครับไม่ร้อนนะครับก็บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ แล้วก็ระหว่างทางในต้นไม้เต็มไปหมดเลยอะแล้วเป็นต้นไม้ป่าพวกจันผาอะไรแบบนั้นนะครับแล้วดูบันไดครับสวยไหม เดี๋ยวน่าจะแวะไหว้ ศาลเจ้าพ่อเขาน้อยก่อนครับ
เสียงเค้กขึ้นมาอย่างเงี้ย
สาธุ
อ่ะวันจุดไหม
เอาเลยแกจุดกันเลยเดี๋ยวเขาไหว้ด้วย
เอาละ ของแท้
มาสายนี้จริงๆนะเธอนะ
นางเอาจริงนะบิตคอยน์นางอะ
บรรยากาศดีมากเลยนะ ร่มรื่นมากเลยเนาะ โอ้โหบันได ไปขึ้นมาบันไดกัน นู่นครับยาวไปสุดนู่นเลยครับ
สวยรู้สึกดีที่ได้มา
สวยเนาะ เนาะรู้สึกดีมากเลยเนาะ
อืม ขึ้นชื่อแล้วรู้สึกสงบ
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆผมอะคือมาธุระแถวนี้ไงครับ
เออแล้วก็ไม่แบบว่าไม่เคยรู้จักชื่ออันนี้มาก่อน
แล้วก็เหมือนเรามีพอมีเวลาเนาะก็เลย search หาแบบสถานที่แถวเนี้ยเนาะว่าเราไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างเงี้ยแล้วก็เจอที่นี่ครับ
ใช่
เนี่ยนะครับแล้วก็คือมาแล้วคือแบบ โอ้โหธรรมชาติสุดๆอะ
รู้สึกมาแล้วรู้สึกมาแล้วคุ้ม
มาแล้วดีเนาะ
ตอนแรกก็คิดว่าแบบมาทำอะไรวะแบบพัดไปดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมารู้สึกแบบเออดีว่ะ
<laughs> สวยเนาะ
รู้สึกขอบคุณ
นี่ครับดูบรรยากาศนะดูความธรรมชาตินะดูครับ เนี่ยต้นไม้เต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็โชคดีครับแดดไม่ร้อนนะติเนาะ
อืม
เดินไม่เหนื่อยเลยครับ
แดดไม่ร้อนฝนไม่ตก
เฮ้ยไม่ใช่ เดินไม่ร้อนเลยแต่เดินเหนื่อย <laughs> ไม่พ้นเหนื่อยครับขึ้นบันไดครับต้องยอมนะดู
ถึงยัง
โอ้ย ต้นใหญ่ครับ สวยมากสวยมาก นี่ดู ขาลงครับ
สู้ๆ
เฮ้ยสวย
ลมหายใจแรงมาก
เหมือนเรามาเวลาดีมากเลยนะนี่ถึงแล้วครับ นั่นนั่น โอ้โห
ก็ใช้คำว่าเขาน้อยไง
โหสวย นี่ครับเป็นเขาจริงๆนะเขาถึงเรียกว่าเขาน้อยถูกไหม
เขาน้อยจริง เฮ้ยสวยอ่ะกระจึ๋งเดียว
เออเขาเล็กๆนี่ครับ ก็น่าจะมีเท่านี้ปะถูกไหม
เป็นศาสนสถานใช่
คือเห็นแล้วอยากรู้ประวัติเลยอ่ะ
ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง
เห็นไหม
16
เขาน้อยสีชมพู
นี่ไงตรงกับ
หอมจัง
เวลาพูดถึงปราสาทในประเทศไทยให้นึกถึงเลยว่าเป็นศาสนสถานไม่ใช่ปราสาทสำหรับกษัตริย์
พศ เอง หอมว่ะหอมมาก ไม่ใช่ปราสาทที่แบบคนอยู่
ใช่
อ่า
มันก็จะอยู่บนเขา
ดูครับ
ที่ฉันฉี่
ก็ขึ้นมานะครับก็จะเจออยู่เท่านี้เลยเนาะใช่ไหม แค่นี้ก็คือน้อยจริงๆ
น่าจะเป็นเขามากกว่าที่แปลว่าเขาน้อย
<laughs> แล้วเหมือน เนี่ยแล้วก็เขาก็มีอยู่แค่นี้ครับเนี่ย สุดนิ้วที่ผมชี้นะเนี่ยนี่ตามนี้เลย
ฟิวเยอะที่ไปการเลยอ่ะ
อันนี้แผ่นทับหลังวะเนี่ย
แบบสมมติฐาน วิวดีมากเลย
สวย โอ้โหมึง
วิวฝั่งนู้นน่ะนะ
เพิ่งเห็นวิวเดี๋ยวจะพาไปดูดูนี่ก่อน
ทำไมถึงเอาบันไดเสียงแดง มาทำเป็นบันได
นั่นน่ะสิ
ไม่ทราบ
สวยครับสวย
ทำไมอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวดูฝั่งนี้สิ นี่ครับไปดูทางนู้นก็สุดแล้วครับเนี่ย งามดีครับงามดี เดี๋ยวผมจะพามาดู วิวบนเขาน้อยนะครับว่าสวยขนาดไหนนะ เราเห็นแบบ จากมุมสูงอะเนาะมันเลยเห็นได้เยอะครับสุดลูกหูลูกตาเลย โอ้โห ถ่ายเลยนี่ดู สวยมาก ตรงนี้ก็พอเหยียบได้นะครับ โอ้โหสวยจริงๆครับสวยมาก โอ้โห มาช่วงสงกรานต์นะครับ ก็จะได้ยินเสียงเพลงนิดๆหน่อยๆนะครับแทรกมา อันนี้เป็นศิลปะแบบไหนอ่ะ ใครพอรู้ไหม
ขอมไง
แบบขอมใช่ปะ
ก็ได้รับอิทธิพลจากขอมแล้วก็เมื่อก่อนสมัยนี้ก็เป็นอิทธิพลของขอมนั่น
ดูครับอีกใกล้ๆนะ
อันนี้
สวยดีเนาะหมูเนาะตีว่าวิวสวยปะ
สวย
สวยเนาะ
สงบ
วันว่าโอเคไหมคุ้มมาไหมวัน
เขียว คุ้ม
เนาะดังนั้นถ้าเกิดใครมาเที่ยวสระแก้วนะครับ แล้วผ่านมาแถวนี้เนาะก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ ตรงนี้อยู่แถวไหนอะตี
เพราะ อรัญประเทศ
อรัญประเทศใช่ไหม
เพราะว่าเรามาแบบเราไม่คาดหวังไง
เนาะ
อืม
มันก็เลยรู้สึกแบบอืมดี
คุ้มเนาะก็คือคุ้มที่มานะครับ แล้วก็
ใช่
มีความร่มรื่นของธรรมชาติเยอะนะครับ ได้เทควิวมุมสูงสวยๆนะครับ
ไม่มีค่าเข้านะ
แล้วก็ไม่มีค่าเข้านะครับ เมื่อกี้สอบถามจากจุดบริการด้านล่างเขาบอกว่าที่นี่ไม่มีเปิดปิดด้วยนะครับ ยังไงก็ขึ้นมาได้ตามสะดวกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นมา ค่ำๆมืดๆก็จะวังเวงวังเวงหน่อยนะครับผม <laughs> โอเคครับ งั้นวันนี้ Mr.4 To go EP นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้ EP หน้าผมจะไปไหนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ วันนี้ผมและเพื่อนๆลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ ตอนนี้ผมกำลังกลับนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอลองแวะขึ้นไปฝั่งนี้ดูบ้างครับ เพราะว่าก็เห็นมีศาลมีพระพุทธรูปนะครับ
มีพระพุทธรูป อันนี้คืออะไร
ปารมิตา
ขออนุญาตนะครับ
ปรัชญาปาร จบประวัติศาสตร์ อาจจะเป็นเจ้าแม่
อันนี้ก็เป็นขึ้นเนิน อ๋อ ก็เหมือนขึ้นเนินเหมือนฝั่งนู้นนั่นแหละวัน แต่ว่าตรงนี้มีพระพุทธรูปไง
พระแม่โสมาอะไรอะโสมาสีวิกา นาคเทวีนะคะ
ใช่เตี่ยมาไหว้อ่ะ
เรามา ไหว้ใคร
พระแม่ธรณี
ไม่พอ
ตรงนี้มีอะไร
เอ้า
อ๋อ มันเป็นวัดเหรอ เป็นศาลาเหรอ เหมือนเป็นศาลาแล้วตรงนี้เนาะ
มนดก
ตรงนี้น่าจะเป็น เหมือนระเบียงไม้ครับ แล้วให้เทควิวเนาะ นี่ระเบียงไม้ โอ้สวยมาก
ว่าระวังไม้นะ
ไม้ก็จะแบบเก่าๆหน่อยนะครับ ไม่เหยียบไประวัง โอ้แต่แข็งแรงแข็งแรง
แน่ใจนะ
แข็งแรงแข็งแรง โอ้สวยฮะ แข็งแรงแข็งแรงเพราะว่าเขาซ่อมไงเนี่ยมีรอยซ่อมตลอดนะดูแลอยู่นะนี่
ซ้ายมือมี
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
แล้วกันเห็น
โอ้โห นกเยอะมาก
ธรรมชาติสุด
คือนกเยอะมากๆครับธรรมชาติสุดๆเลยอะเนี่ยได้ยินเสียงไหม
แต่ระวังด้วยนะ พยายามเดินตรงที่มันมี
โหดีอะ รู้สึกแบบ
ช่องฝั่ง
ฮิวดีมากเลยครับ
Mr. 4 to go.
การรับชมคลิปหลังจากนี้นะครับก็ขอให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พอดี พวกผมนะครับก็คือมีเรื่องจะต้องกลับมานะครับติครับเขาขอท่านไว้นะครับแล้วก็สมหวังนะครับก็เลยกลับมาเนาะแล้วก็ตัวผมเองครับ ตอนที่ผมขึ้นไปไหว้ข้างบนนะครับแล้วตอนที่ผมยื่นกล้องถ่ายเข้าไปเนาะจะสังเกตแล้วว่าผมจะรีบชักกลับนะครับ เพราะว่าในจังหวะที่ผมกำลังดันกล้องเข้าไปครับ มันเหมือนว่า หน้าจอกล้องผมอะจะกระพริบแล้วก็เหมือนจะมีขีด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 ขึ้นนะครับจนกระทั่งผมตกใจเนาะแล้วก็ต้องรีบดึงกลับนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ขอให้ไม่งมงายนะครับ ตี เรื่องไปมายังไงนะ
คือครั้งที่แล้ว
ตอนแรกที่มาอ่ะ
มาที่เนี่ยแต่ตอนแรกที่มาคือไม่รู้จักไม่เคยรู้จักมาก่อนพอมาปุ๊บมันรู้สึกแบบ
อืมอืมอืม
มันมีมนต์ขลังบางอย่างอะมันดูแบบ
มีความรู้สึกนะ
เป็นความรู้สึกว่าแบบ
เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ
ใช่ความรู้สึกส่วนตัวว่าแบบมันสนิทใจอ่ะ
ไม่ เออ
เออรู้สึกแบบหึที่นี่ก็ขนลุกอยู่อะไรเงี้ย
<laughs>
ก็เลยขอพร แต่ก็ไม่ได้บนบานหรอกก็คือเป็นการขอพรแล้วก็บอกว่าเออถ้าสมมติว่าสิ่งเหล่าเนี้ยมันสามารถเป็นไปได้ ในเร็วๆนี้อะไรเงี้ย ก็คือจะพาเพื่อนกลับมาไหว้แล้วก็บวกกับการที่แบบอยากให้คนอ่ะเข้ามารู้จักเยอะๆเพราะรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ค่อยมีคนรู้หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะเพราะเราก็เพิ่งรู้จักด้วยการที่พัดพามาวันนั้น
อืม คือผมมาธุระแถวนี้ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามา
ใช
แล้วพ่อเข้ามาผมรู้สึกว่าที่เนี่ยมีเสน่ห์บางอย่างอะความรู้สึกผมอะนะ
เออใช่พูดว่ามีเสน่ห์ได้เลยก็คือใช่ก็คืออันเนี้ยมาจากบ้านก็ไกลอยู่แต่ก็รู้สึกแบบจากมา
เนาะ อ่า อืมแล้วพอตอนนั้นขอท่านไว้แล้วได้ใช่ไหม
แล้วเดี๋ยว ก็กลับไปก็
ก็ได้ตามที่ขอ
ได้ตามที่ขอแต่ก็มีอุปสรรคบางอย่างทำให้แบบเออยังมาไม่ได้
อ่าไม่สะดวกเนาะยังไม่สะดวกมา
อันนี้ทีนี้มันเป็นจังหวะที่ดีพอดีก็เลยแบบมา
แล้วก็ก่อนมานะครับมารอบเนี้ยติเขายังไม่สะดวกใช่ไหมครับเขาก็เลย ขออีกรอบหนึ่งก็คือตั้งจิตอีกรอบหนึ่งเออ
ขออีกรอบนึงใช่ อะไรประมาณนั้น
แล้วสรุปได้อีกรอบหนึ่งอีก
ใช่แต่ก็นั่นแหละเป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องบอกอย่างนี้เลย
แต่รอบนี้พอเขาได้แล้วก็คือต้องมาแล้วล่ะเพราะว่าตีบอกเลยว่าถ้าได้ตามนี้พรุ่งนี้จะมา
ต้องมาแล้วใช่ พรุ่งนี้ไปใช่เลย
ก็ได้ตามนั้นจริงๆครับก็เลยมาเนาะ
<laughs> อ่า ใช่
อันนี้ให้ใช้อะไรนะเขาเรียกอะไร
วิจารณญาณ <laughs> ใช่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเอออะไรแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแบบว่าใครสบายใจตรงไหนก็ตรงนั้นประมาณนี้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมไม่สนับสนุนการงมงายทุกรูปแบบนะครับ ให้คิดซะว่าถ้าเกิดมาแถวนี้เราได้มาแบบ
ใช่ใช่
มาเที่ยวแถวนี้หรือมาธุระแถวนี้แล้วก็แวะมาละกัน
มันก็เหมือนได้ศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยแหละเพราะมันเป็น
แล้วมาเที่ยวด้วยถูกไหม
เพราะว่าเขาถือเป็นโบราณสถาน
ใช่ใช่ใช่เป็นพันปีเลยนะ
ใช่แต่ว่า ใช่ดี
อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมขอขึ้นไปว่าข้างบนแล้วครับวันนี้ก็ลากันอีกทีเนาะบ๊ายบายครับ